อุ้ย แต่ละมื้อพี่น้องจ๋า วันเวลานี่จะแม่นรวดเร็วคัก คราวเดียวก็แป๊บแป๊บแป๊บค่ำอีกแล้วพี่น้องจ๋า แต่ละมื้อเฮ็ดงานก็เพลิดเพลินไปกับงานเนาะจ้าเนาะ ว่าสิออกไปกำลังกาย ออกกำลังกายก็บ่ได้ไปดอกพี่น้อง ฝนตก ตกคัก ย่างมื้อย่างเว็นเลยจ้าเพื่อนๆ จ๋า แต่ละมื้อ อากาศก็เปลี่ยน คันผู้ใดบ่สำบายก็ขอให้หายไวเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเพื่อนๆ บ่นกันเนาะจ้าเนาะว่าอากาศหนาวเริ่มสิมาแล้ว ห่าลางคนก็เป็นไอเป็นไข้ ก็ขอให้หายไวเด้อเพื่อนๆ ครีเอเตอร์สู่ผู้สู่คนนะจ้าเนาะ มาส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันพี่น้อง แต่ละมื้อก็ลงคลิป หมั่นขยันลงคลิป เพื่อช่องของเราจะได้เติบโต ระบบก็สิได้เปิดค่าการมองเห็นให้ ก็สิได้เห็นความตั้งใจของเฮาในการทำงานเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องจ๋า มาพูดจา มาเว้ากัน มาทักทายกันในแต่ละมื้อ ให้กำลังใจกันในแต่ละวันเนาะจ้าเนาะ คันผู้ใดบ่ทันได้มีคลิปก็ไปลงคลิป เฮ็ดคลิปลงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง สิพาเพื่อนๆ ครีเอเตอร์ บรรยากาศธรรมชาติ ข้างนอกสิเป็นจั่งใด มืดจักหน่อยนะจ๊ะ เปิดไฟก่อน อากาศข้างนอกก็หนาวอีกคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า สวยงามอีกคือเก่าจ้า เบิ่ง ป๊าดหมอก เบิ่งพี่น้อง ฝนก็ตกเบิดมื้อจ้ามื้อนี้ อันนี้หัวตาสิเซาตกตอนนี้พี่น้อง ฝน บรรยากาศก็ดีบักคักเลยจ้า บรรยากาศหลังบ้านนั่งจิบกาแฟ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องจ๋า มันมืดคักหลาย เขาเจ้าก็เปิดไฟ หัวตาสิบ่าย 3 โมงหนึ่งพี่น้อง มืดแล้ว อากาศอยู่เมืองนอกนี่มันมืดเร็ว ยามมื้อเช้าคือกันจ้า มืดคัก โอ้ย ลมหนาว ยามมื้อเช้าตื่นมานี่ เกล็ดน้ำแข็งนี่สิจับนำหลังคา จับนำหลังคาพี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศล้อมรอบ บรรยากาศดีบักคักจ้า เข้าไปในบ้านจ้า หนาว อากาศหนาวมากเลยเพื่อนๆจ๋า มื้อนี้ก็ซักผ้า ทำความสะอาดห้องล่ะพี่น้องจ๋า เดือนหน้ามาก็สิได้กลับทางภาคใต้ ทางทะเลล่ะพี่น้องเดือนหน้า สำหรับคลิปนี้ก็มาทักทายกันให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะ สำหรับผู้ใดกำลังท้อแท้ก็ขอให้กำลังใจ ส่งกำลังใจไปให้กัน ซึ่งกันและกันเนาะจ้าเนาะ ไปแล้วเด้อจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า